จากกรณีที่นายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุง นายสมพล จิตติเรืองเกียรติ สาธารณสุขอำเภอบางละมุง พร้อมด้วยหัวหน้าชุด เข้าตรวจแคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่ก่อสร้างของโครงการศุภาลัยวิลล์ pattaya มอเตอร์เวย์ ถนนชัยพรวิถีหมู่ที่ 1 ตำบลหนองปรือนะครับทำการตรวจเชิงรุก ในการค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับทำการตรวจคัดกรอง 2 แคมป์คนงานต่างด้าว บริษัทเรือนชาญคอนสตรักชั่นจำกัด และบริษัทพรเจริญก่อสร้างจำกัดจำนวน 217 ราย พบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาและกัมพูชานะครับ แล้วก็ตรวจพบว่ามี การติดเชื้อโควิด -19 ถึง 85 ราย สั่งการให้มีการปิดแคมป์คนงานเป็นการชั่วคราว ส่วนคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีนะครับมีการออกคำสั่งเรื่องมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันวิกฤตจากเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือโควิด -19 นะครับลงนามโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ให้มีการปิดแคมป์คนงานก่อสร้างบริเวณดังกล่าวอย่างจริงจังนะครับ มีผลตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคม โดยมอบหมายให้นายอำเภอในท้องที่ในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค เป็นผู้รับผิดชอบกำกับดูแล ตรวจสอบและควบคุมการปฏิบัติตามมาตรการคำสั่ง มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับบรรยากาศแคมป์คนงานก่อสร้างของโครงการศุภาลัยวิลล์ pattaya มอเตอร์เวย์นะครับตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายน นางสาวภรดีเผือกโสภาปลัดอาวุโสอำเภอบางละมุง ได้ทำหนังสือคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีมาปิดประกาศไว้ พร้อมทำการปิดกั้นการเข้าออกของกลุ่มแรงงานในแคมป์คนงานทั้งสองแห่งในลักษณะ Bubble and Seal ตามรูปแบบของโมเดลจังหวัดสมุทรปราการที่ยังสามารถปฏิบัติงานได้ภายในพื้นที่เฝ้าระวัง โดยมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุงและเจ้าหน้าที่สกิดหนองปรือนะครับทำการเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดตลอด 24 ชั่วโมง ขณะที่กลุ่มแรงงานภายในแคมป์นะครับก็มีการจัดส่งอาหารและเครื่องดื่มจากภายนอก ซึ่งมีการคัดกรองโดยละเอียดเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อนะครับส่วนแรงงานที่พบการติดเชื้อ 85 รายนะครับมีการนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุง ส่วนแรงงานที่เหลือจะทำการกักกันในพื้นที่เฝ้าระวังเป็นเวลา 28 วัน กรณีดังกล่าวนะครับถือเป็นการตรวจแบบเชิงรุกที่มีการตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ซึ่งกรณีดังกล่าวนะครับอาจส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของเมือง pattaya นะครับ โดยเร็วๆนี้นายกเมือง pattaya มีแผนจะเปิดเมืองท่องเที่ยว เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมนี้ นางสาวประภัสสรประกอบกิจผู้ประกอบการร้านค้าก็บอกว่าตนเองมีความตื่นตัวและกังวลอยู่บ้าง ทางแคมป์คนงานมีมาตรการในป้องกันดี ไม่ให้คนงานในแคมป์ออกมานอกพื้นที่ โดยให้อยู่ภายในแคมป์เท่านั้นนะครับ ภายในแคมป์มีแรงงานพม่า กัมพูชา ซึ่งจะแยกโซนกันอยู่ แต่ทางแคมป์นะครับก็มีการกักกันบริเวณ ไม่ให้คนงานภายในแคมป์ออก ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับมีคนในแคมป์ออกมาซื้อของที่ร้านก็มีความกังวลอยู่นิดหน่อย ถ้ามีอาการก็จะรีบไปตรวจหาเชื้อทันทีนะครับ โดยทางร้านค้ามีมาตรการ โดยมีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือนำเชือกมากั้นไม่ให้เข้ามาภายในร้าน โดยสั่งของอยู่นอกร้านเท่านั้น ทางร้านจะหยิบและนำไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ซึ่งหลังจากที่รับเงินแล้วนะครับ ก็จะมีการฉีดสเปรย์และล้างมือตลอดเพื่อเป็นการป้องกันในระดับหนึ่งครับ
เอาไงดีวะ ดึงใช่ไหมนะโอ้โหกล้องหายด้วย
เขาไม่ให้คนออกเขาไม่ให้คนเข้าอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เราเบื้องต้นเราเห็นว่าเขามีมาตรการยังไงบ้างในการป้องกัน
ของเขาอะเหรอคะ
ครับ
ของเขาก็ไม่ให้คนออกมาเลยก็ให้อยู่แต่ในนั้นค่ะ
อืม อืม
แล้วเรา
กังวลไหมครับตอนนี้มีความกังวลอะไรไหม
กังวลไหม มันก็ไม่เยอะมากนะแต่เขาก็อยู่ของเขาแยกกันอยู่อยู่แล้ว
แล้วในการคัดกรองของเขาเนี่ยมีมาพูดคุยกับเราบ้างไหมว่า
อืม เขาก็บอกอยู่เขาก็มีเข้าไปตรวจวันที่เขา ตรวจกันในแคมป์อ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ตรวจแล้ว พวกคนที่ว่าเขาคิดว่าเขาไม่ติดน่ะเขาก็บอกอยู่ว่าเขามีเขมรโซนหนึ่งพม่าโซนหนึ่งเขาแยกกันอยู่อยู่แล้วแต่ที่ไอ้ที่ติดเนี่ยไปเป็นโซนข้างใน แต่ข้างหน้าเนี่ยไม่มีติด อ่าแต่เขาก็ กักบริเวณหมดไม่ให้ออกไม่ให้เข้าเหมือนกัน
อืม
อ่า
อย่างนี้เรามีความมั่นใจไหม <chuckles>
ก็ มั่นใจแต่ก่อนหน้าที่ว่าจะรู้ผลน่ะมันก็มีมาซื้อของ
อืม
เราก็กังวลก็เลยว่าเดี๋ยวถ้ามีอาการอะไรก็จะไปตรวจอยู่
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการเพราะเราไม่ได้สัมผัสโดยตรง
อืม
เขาก็บอกอยู่ว่าเราเป็นผู้สัมผัส อืม กลุ่มเสี่ยงน้อยอ่ะ
ครับเอ้ยอย่างนี้พี่ขายของอยู่พี่มีมาตรการยังไงแบบว่าไม่
ค่ะ ก็มีเจลล้างมือห้ามเข้าบริเวณจะเอาอะไรให้ตะโกนบอก
ให้ของ อืม อืม
แล้วก็สั่งของแล้วก็จะเอาไปวางไว้ให้
อืม
อ่าเพราะยังไงเขาก็ต้องกินต้องใช้อยู่ดี มันฉุกเฉินเกินด้วยแล้วน้ำเนิ้มเขาก็ไม่มีกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องซื้อเราอย่างเงี้ยเราก็เอาไปวางไว้ให้อย่างเงี้ย
อืม
แต่เราก็มีสเปรย์ฉีดรับเงินมาเราก็ฉีดเราล้างมือตลอดเนี่ย
อืม
ใช่
ไม่ได้กังวลเลยใช่ไหมหรือว่าไงครับ
กังวลไหม มันไม่ถึงกับใหญ่มากไงมันก็โอเคเขาก็ควบคุมดี เราก็ป้องกันตัวเองด้วย ป้องกันทั้งเขาป้องกันทั้งเราเราก็ป้องกันอืม